นะครับค่าสมัครเพียง300 บาทเท่านั้น นะครับรายได้ทุกบาททุกสตางค์ เราจะนำมาเป็นทุนการศึกษามอบให้กับเด็กนักเรียนผู้ด้อยโอกาส นะครับ เชิญเลยนะครับ ท่านที่ รถขวัญใจเอ็นดูโร่เชียงใหม่ทีม 2018 พร้อมแล้วเข้า gate สตาร์ทได้เลยนะฮะ พร้อมแล้วเข้า gate สตาร์ทได้เลยนะครับ เอาผู้พันโออยู่ด้านหน้าเลย โอ้โหเยอะแยะเลยทางโน้น สองชั้นได้ไหม โอ้โห มันเยอะนะฮะผม นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นำหน้าเลยนะครับรถเล็กมาด้านหน้าด้วยได้ไหมครับถ้าท่านบอกว่าท่านเจ๋งท่านจะไล่ตามก็ไม่เป็นไรอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวขอแถวหน้าอีกหนึ่งแถวได้ไหมฮะ แถวหน้าได้ไหม KLX ครับ KLX ฮะแถวหน้าเลย KLX แถวหน้าฮะ KLX แถวหน้าเลยฮะ นะผู้พันโอ๊ตนำหน้าเลย KLX แถวหน้าเลย นะครับถือว่าเป็นขอบคุณนะฮะ เป็นการขอบคุณนะฮะ ขอนะขอบันทึกภาพประวัติศาสตร์แห่งนี้ให้พี่สอนด้วยนะฮะ รุ่นเอ็นดูโร่เชียงใหม่ทีม 2018 รุ่นเปิดสนามเยอะจริงๆนะครับสองแถวเลยฮะสองแถวเลย นะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายภาพหน่อยครับขอบพระคุณพี่น้องทางฝุ่นเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ให้ความกรุณากับเอ็นดูโร่เชียงใหม่ทีม 2018 นะครับรายได้ทุกบาททุกสตางค์ ผมจะเป็นตัวแทนพี่น้องทุกท่านนะฮะ นำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆผู้ด้อยโอกาสในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนบนของเรา นะครับแถวสองโอ้โห เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะพี่น้องฮะสุดยอดสุดยอด ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากขอบคุณพี่น้องพันธมิตรทางฝุ่นทุกท่านเลย นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเพื่ออรรถรสของการแข่งขัน เดี๋ยวให้พี่น้องนะฮะสำรวจหมวกกันน็อกหน่อยนะฮะ สำรวจหมวกกันน็อกหน่อยฮะ สายรัดฮะถูกต้องหรือยังฮะ สายรัดฮะ แหมเจ้าเจมส์จองมุมนี้เลยนะปกติเจมส์จะเป็นคนตามนะฮะ พอนะขอภาพสวยๆหนึ่งรูปฮะ โอ้โห ขอบคุณมากครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของสนาม ขึ้นบ้านใหม่ฟาร์มแกะแห่งนี้นะครับที่ท่านให้เกียรติเอ็นดูโร่เชียงใหม่ทีม 2018 รุ่นเปิดสนาม นะครับรายได้ทุกบาททุกสตางค์ ผมจะนำไปเป็นตัวแทนของพี่น้องทางบุตรทุกท่านไปมอบให้กับเด็กนักเรียนผู้ด้อยโอกาสขอบคุณเป็นอย่างยิ่งฮะ และ ขออวยพรให้ เดี๋ยวสตาร์ท พี่น้องไม่ต้องไปที่ไหนฮะเดี๋ยวรอกรรมการนิดหนึ่งฮะ ของผู้นำของเรายังเป็นช่างสปอนเซอร์อยู่นะฮะ ตามด้วยเบอร์29ครับ29มาตามมาแล้ว ก็มีต่อเรื่อยๆนะฮะขอบคุณมากเลย น้องเอใหม่ ขอสตางค์นะฮะของใครหายนะฮะ